ได้ อ่าสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะคะมื้อนี้มีมี จะเฮ็ดน้ำยาขนมจีนปลาดุกนะคะ มาเบิ่งข่อยมีหยังแหน่ วันนี้ค่อยมีแม่ใหญ่จอยมาที่บ้านนะคะ
<laughs>
มื้อนี้แม่ใหญ่จอย
สิเฮ็ดขนมจีนจ้า น้ำยาขนมจีนกำลังหั่นกระชายอยู่ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่หอมแดง ใส่กระชาย แต่ว่าพริกเนี่ยเราใช้พริกสำเร็จรูปนะคะไหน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  นี่ตัวนี้เลยนี่ เราจะใช้ พริกแกงแดงหนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนนี่นี่อ่ะช้อนกูใส่ใจ
โอ้ยนี่เด้
ห้าม นี่ ตักน้ำพริกแกงแดงนี่สักหนึ่งช้อนหนึ่งนี่นะคะ แล้วเราก็ จะใส่ นี่นี่นะคะ แล้วเราก็จะหั่นกระชายลงไป อืม เพื่อมันจะได้หอม
มื้อนี้นะคะจะมีขนมจีนน้ำยาปลาดุก
อืมนี่กำลังหั่นกระชาย
กะทินะคะ เขากำลังหั่นกระชายอยู่นะมีกระชายมี หอมแดงมี อ่าข่า
ข่าตะไคร
หัวสิ้ไคร้
หอมแดงหัวสีไคร้
ใบมะกรูดเนาะ
อืม
จะใส่เข้าไปนะคะมื้อนี้เอาสิเม็ดขนมจีนน้ำยาพร้อมกับส้มตำนะคะพี่น้องคะมื้อนี้มีส้มตำนะคะ มีขนมจีนนะคะ
น้ำน้ำยา ปลาดุกบอกเขาที่ว่า
มีน้ำเป็นขนมจีนน้ำยาปลาดุกใส่ปลาทูน่าคือมื้อนี้อันพากันเฮ็ดขนมจีนร่วมมิตรได้พี่น้องเพราะว่าเรามีทั้งปลาดุกแล้วก็ปลาทูน่านะคะ
อืม รวมผสม
ผสมกัน
ผสมกัน
หวังว่าสิแซ่บอยู่ได้พี่น้องแม่นบ่ก็ขอบคุณหลายๆนะคะแฟนใหม่แฟนเก่าที่เข้ามาติดตามถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเฮา จะเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆนะคะแล้วก็สิได้เบิ่งมาเบิ่งกันต่อไปว่าหน้าตาขนมจีนของเฮาสิเป็นแบบใดนะคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ เดี๋ยวต่อไปเพิ่นก็สิตำพริก
ตำพริกสิตำพริก
ตำพริกเป็น เพราะว่า เพิ่นเป็นคนเฮ็ดขนมจีนแซ่บนะคะก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดผู้เว้าเฮ็ดแซ่บบ่แซ่บอยู่ผู้เดียวโดยรวมคนอื่นกินไม่ได้เพราะบ่แซ่บ
เอานั่นมาเอากะปิมากะปิสักน้อย
กระปิกะปิอยู่ในตู้เย็น
กะปิสักน้อยหนึ่งเพื่อความกลมกล่อม
เอาออกถุงแกงสีเขียวออก ปุ่นอันนั้นแหละกะปิ
ปลากะปิว่าเขาให้พอกะปิแบบนี้วะ
โอ้ยก็ใส่กระปุกซื่อๆแกะกระปุกมันออกโอ
เอาบอก กูก็ตกใจแล้วนะ กระโถเอ้ย
เอาอันอ่า ถุงพริกแกงใส่ซื่อๆ
บอก
อืม
ตกใจแบบ
สิสิเป็นว่ากะปิยี่ห้อแกงเขียวหวานตาแม่พลอยบ่แม่นเด้
คิดไปโน่นเนาะสู เรื่องบอก พริกมากเลยพริกป่นเห็นบ่ล่ะลืมใส่แค่นี้ก็พอบ่ใส่หลายหรอก
ตามใจ
ใส่นิดเดียวแล้วมันจะเหม็นใส่มากไม่ได้มันจะเหม็น
กินมันแรงอยู่ได้พี่น้องเว้าแล้วก็ได้ ยังอยู่นี่บ่ต้องทำ แห้งคัก
เหม็น
ถ้าจะกินแซ่บแจบสนิทต้องไปกินแถวบ้านเฮาแม่นบ่คะ พูนไปกินเมืองไทยมีทุกอย่างมีทุกผักสารพัดผัก
เอาสากมาจะตำ
สากอยู่นั่นเปิดประตูทางตรง เปิดเลย
ทางตรงเปิดเลย ไป
ต้องต้องถือตำนะมึงเดี๋ยวมันพัง
ยังสิพัง
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ใส่บ่ครบบ่ครบแล้ว
อืมเอาวันนี้ล่องเนี่ยเดี๋ยวมันสิพังของเขาบ้านเขา
พื้นบ่ได้บ่ สิดังบ่
บอมันประดังไปหอดข้างล่าง
บ่
อืมนั่นแหละ ต้องล่องนะคะพี่น้องเพราะว่าเฮาอยู่ชั้นบนสุดเดี๋ยวมันสิดังไปหอดชั้นล่างนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีการถามว่าทำอะไร เดี๋ยวแค่นี้นะคะเสร็จแล้วเฮามาเบิ่งว่าหน้าตาขนมจีนของเฮาสิเป็นจังไดนะคะเดี๋ยวรอเบิ่งนะคะสวัสดีค่ะ